ซีีล์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน1 0 0 0 0แบาทกับแคมเปญเงินฝากทองพันช่างนะครับจากธนาคารพันเกษตรและสกรการเกษตร,ะะร,ร,รให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง2%นะครับรับดอกเบี้ยร่วงหน้าได้ทันทีในวันที่ฝากนะครับฝังแต่วันนี้จนถึง31มีนาคม2568เลยทีเดียวนะครับหรือจนกว่าจะมีการปิดการรับฝากนะครับหรือเต็มวงเงินนั่นเอง เดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่า1 0 0 0 0แบาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสกรการเกษตรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากทองพันช่าง รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับในวันที่ฝากคือ2%ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจํา2.35%ต่อปีนะครับเงินไขเป็นไปตามที่ธนาคารกําหนดเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่20ธันวาคม2567หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับถึง31มีนาคม256 หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับสามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารทอกอสอทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับแคมเปญเงินฝากทองพันช่างรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที2%ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก8เดือนให้อตัตราดอกเบี้ย2%นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิด บัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1บัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ1 0 0 0 0แบาทรวมฝากสูงสุดไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายรับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับปลรอนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบียบ้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทร .14 และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียว ที่มีสานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันช่าง8เดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ20ธันวาคม2567ไปจนถึง 31. มมีนาคม2568เลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็รองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับลองดูนะคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากทองพันช่างนะครับแเดือนเงินต้น1,000งแสดอกเบีย้ย2%องเนจำนวนวัน243วันเนาะแเดือนนะครับดอกเบีย้ยที่ได้รับประมาณ1,331งพบาทห1สตางค์นั่นเองดอกเบีย้ยหักภาษ,ษีจ่าย15% 1 3้าเสาอส,าสาบาทห1สตงางหัก15%หัก199่งบาทเจสตางเหลือนะครับหนึ่ 131บาท78สตแตางรต่อเบีย้ยนี้ไปเลยสรุปเงินต้น 1, 000, 100 0 0แบวกดอกเบีย้ย1 100, 1 3 0บาท78สตางค์เหลือนะครับ 11, 100, 1 1 1่าบาท78างรับไปเลยนะครับ ก่อนจากการน,นะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะผัดเปลี่ยนุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดดๆมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะไม่เพื่อที่จะเข้าใจนะครับในอัตราดอกเบีย้ยในแต่ละแคมเปญน,นั่นเองนะครับก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสาทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับขั้นตอนที่1น,นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจากไล n e อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและ ควรนะครับหหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรน,นะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่แอ p Store นะครับหรือ o o g l e Play Store นะพวกให คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทําธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น WiFi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรวงข้อมูลนะครับขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทําแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดย แอบอ้างนะครับแบงค์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบเนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าคำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1,2,1,3ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไฟเบอร์นะครับอาจเจอโรแมนติกแกมนะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จําเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะเรามาระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก,ถกจะถูกหลอกเนะี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นั่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับมีคน โอนเงินมาผิดนะครับทาอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นําเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นําเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดําเนินคดีได้2ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิชฉาชีพ ABC อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนะั้นไม่ใช่บัญชีมิชฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิชฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทําได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทําการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดข่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1 2 1 3นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ หน้า,าสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย